สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆและคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์แคปิตอลนะครับผม คลิปนี้แซมมาแนะนำ Revo Smart Cab เข้ามาใหม่ 2 คันนะครับ ทั้ง 2 คันนี้นะครับเป็นรถปี 2016 ทั้ง 2 คันเลยนะครับเหมือนเดิมนะ ราคายังไม่มาเหมือนเดิมนะครับเป็น Smart Cab โครงส้มนะครับที่ลูกค้าสอบถามแซมกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ว่ามีเข้ามาเพิ่มเติมไหมมาแล้วนะครับ2คันนี้นะ นี่ เป็นเกียร์ เดินหน้า 5 สปีดนะครับปี 2016 รถโครงสีส้มแล้วก็ได้ในส่วนของตัว กล่อง เครื่องมือให้ตามนี้นะครับนี่ ก็ให้ไปตามนี้เลยนะครับตามนี้ก็จะมีตัว ไว้สำหรับล็อกนะครับไม่ได้มีการแกะของนะครับให้ไปตามนี้เลย นะครับนี่ให้ดูก่อน นะครับ สวยๆเลยอันนี้คือรถเพิ่งเข้ามายังไม่ปรับสภาพยังไม่มีเก็บงานนะครับเดี๋ยวเก็บงานมาแล้วเนี่ย รับรองว่า หล่อแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละคันนะครับ เริ่มจากเจ้าคันนี้ก่อน5872นะ คันนี้เลขไมล์อยู่ 228,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้สวยแซมดูแล้วสวยเลยเดิมนะครับเดิมทั้งลำนะมาดูก่อน นี่ อันนี้เขาเรียกว่าหน้ารีโวนะครับหรือว่า รีโวคางดำนะดูก่อนนะนี่ มาลองเครื่อง นิ่งๆเลย120 150 แรงม้า 2,400 ซีซีดีเซลนะครับรุ่น J พัทนะมาดู ฝากระโปรงก่อนเห็นไหม ชัดเจนนะเม็ดอาร์คอะไรชัดเจนนะครับเห็นไหมนี่เห็นไหม สติกเกอร์ไม่มีสีพ่นแลบเข้ามานะครับ สติกเกอร์ใสหรือว่าตาไก่อยู่นะสองฝั่งต้องอยู่เหมือนกันนะเห็นไหม อยู่เราไล่มารูกลมๆคมๆ ซิลเลอร์ยาแนว สวยงามนะครับเอาเล็บจิกไปเหมือนเดิม นี่นะนุ่มๆนุ่มๆที่นิ้วนะครับ หัวน็อตไม่ขยับนะ ข้างในซอกเซิร์กสวยไหม ให้ดูเห็นไหม มันจะเป็นตัว L นะอาจจะมองไม่ชัดนะแล้วดู ห้องเครื่องสวยนะครับเนี่ยสวยงามนะ สติกเกอร์มอกแผ่นเพจต่างๆอยู่ครบนะ มาดูแก้มก่อนเนี่ยแก้มเดิมเลยเนี่ยเห็นไหมแก้มเดิม สติกเกอร์ใสๆอยู่เห็นไหมอยู่ คานไม่เงาเหมือนเดิมนะ ฐานแบตเตอรี่ไม่สนิมเห็นไหมไม่เป็นสนิม นะครับ คานไม่เงาแล้วก็ ตัว L นี่ชัดเจนนะ หัวน็อต ของคานต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะครับ นี่ อยู่สวย เดี๋ยวดูแสงก่อน เห็นไหมเอ่ยเนี่ย น็อตยึดหม้อน้ำกับคานหน้าสวยงามอยู่เลยนะครับสติกเกอร์หม้อน้ำเดิมๆนะครับ ตัว R นะอ่ะลองดูนี่น่าชัดกว่า R เห็นไหม ไม่ขยับนะครับไม่ขยับนะ คานเคินสวยนะครับไล่มา แก้มขวา นะสวยงามนะเห็นไหม ไม่ขยับนะครับ ฝาสวย ตัว R นะครับแล้วก็ ตาปั๊มโตโยต้าฝาเดิมแน่นอนนะครับ มีปั๊มลมเบรก ABS สวยงามนะครับ สวยอยู่เลยคันนี้หม้อน้ำเดิมๆนะหม้อน้ำเดิมๆสวยงามนะ คันนี้หน้าเดิมนะครับ ไม่ขยับนะครับ ยางขอบ15นิ้วนะครับยางกู๊ดเยียร์ปี 2023 สัปดาห์ที่14นะครับเดี๋ยวสปาล้างรับรองว่าหล่อแน่นอนนะครับผมกระจกมองข้าง ตัวนี้นะครับ พับมือ ปรับมือนะครับมาเดี๋ยวให้ดู ก่อน ให้ดูนะแบบนี้ นี่นะ smart cab เปิดได้นะครับให้ดูก่อน manual นะ manual เลย นะแบบนี้นะครับ manual นะ อันนี้ก็พับมือปรับมือทั้งหมดนะครับผม ในส่วนของฟิล์มที่มากับรถก็ไปตามนี้นะครับ มาเป็นแบบนี้นะเขาแหว่งแหว่งไว้เวลามองกระจกข้างตรงนี้ก็เป็น ทึบๆหน่อยก็เป็นตามนี้นะครับผม แก้มขวาสวยนะแก้มขวาสวย มากุญแจรีโมทได้1ดอก1ชุดนะครับ1ชุดนะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวปรับระบบสูงต่ำของไฟหน้าอยู่ภายในรถภายในห้องโดยสารเลยนะฝั่งคนขับเห็นไหมเผื่อเราบรรทุกของเยอะก็ปรับระดับสูงต่ำได้ นะ อาจไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าอ่ะให้ดูก่อนอันนี้คือแซมยังไม่ปรับนะเดี๋ยวปรับลงมา เห็นไหมมัน drop ลงมาไหมอ่ะ มองไม่ชัดเนาะ เนี่ยมันปรับได้นะครับปรับได้นะ แอร์แบ็ก2ลูกนะครับมาดูเลขไมล์นิดนึง 228,111 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ รถปี 2016 อันนี้ก็ 9 ปีแล้วตกเฉลี่ยก็ประมาณ 20,000 กว่าโลก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ เบาะ ก็ลุยๆนะครับประมาณนี้นะครับตามนี้นะครับเบาะนะ มาเดี๋ยวดูภายในกันนิดนึง ก็มาตรฐานนะครับ ก็ MP3 <coughs> แล้วก็ช่องนี้ช่องเสียบ USB ให้ดูก่อน ช่องเสียบ USB นะครับ มาตรฐานก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นเกียร์เดินหน้า5 speed นะครับ5 speed นะแอร์ manual ปกติ ภาษีรถคันนี้ต่อแล้วนะ 69 นะครับ ปี 2016 กระบะบรรทุกเสริมกระบะข้างลงเล่มเรียบร้อย สีขาวนะครับ 150 แรงม้านะคันนี้แคปิตอลซื้อเงินสดก็เป็นอันดับ2ไม่ชื่อลูกค้าเลย ภาษีตอนนี้นะครับ 1,350 บาทเท่านั้นนะ สวยสวยคันนี้สวยนะ มา ลองดู มาเม็ด mark อาร์คอะไรอยู่ครบนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ขาคันเร่งไม่สนิมนะเห็นไหมไม่มีสนิมนะครับเนี่ยไอ้ตรงสีเงินเงินเนี่ย ถ้ามันจมน้ำมาเนี่ยสนิมมาเลยเนี่ยอันนี้คือเหล็กทั้งนั้นเลยนะเห็นไหมมันคือเหล็กทั้งนั้นเลยนะครับ สวยงามนะครับ mark อะไรอยู่ ประตู cab ไม่เคยถอดไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะเห็นไหมดู หมุดเนี่ยหัวน็อตสวยนะเห็นไหมสติกเกอร์เตือนไม่มีสีพ่นแลบเข้ามาสวยงามนะครับ แล้วก็ลูกกระบะเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับเม็ด spot เนี่ยเดิมๆนะถ้าเกิดอุบัติเหตุตรงเนี้ย มันจะเนียนไปเลย นะครับเห็นไหมอยู่นะอยู่ กำสวย ไม่สนิมนะ ไม่สนิมนะ มาต่อด้านท้ายนิดนึงนะด้านท้ายก็แซมจะบอกว่า ด้านท้ายมีไฟตัดหมอกหลังด้วยนะ เหลือเชื่อไหมเนี่ยตัดหมอกหลังนะ เห็นไหมนี่คือตัดหมอกหลังนะไม่ใช่ไฟเบรกถ้าเบรกกันนี่คือไฟเบรกอันนี้ไฟเลี้ยวนี่ ตัดหมอกหลัง อีกฝั่งหนึ่ง ไฟถอยอะนี่คือไฟถอยจะอยู่ด้านซ้ายติดแค่ฝั่งเดียวนะอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนโคมให้นะ เนี่ย เปลี่ยนให้เนี่ยสวยนะ มาดูกระบะท้ายนิดนึง โอ้โหสวยเลย แม็ก liner ไม่มีนะครับสำหรับล็อตนี้นะไม่มีแม็ก liner นะให้ตามนี้เดี๋ยว เก็บขยะ ล้างรถอะไรให้รับรองว่าหล่อแน่นอนกล่องเครื่องมือก็ให้ตามนี้มาดูตะเข็บเห็นไหมสวยนะเนี่ย คม เห็นไหม1 จุด 2 จุด 1 จุดแล้วก็ 4L แล้วก็ข้างล่างต้องมี2จุดนะเห็นไหม2จุดเนี่ยชัดเจนนะ อีกฝั่งหนึ่ง2จุดเหมือนกันนะ 4R แล้วก็นี่เห็นไหมสันกับคมเหมือนกัน ซ้ายขวาต้องหน้าตาเหมือนกันนะครับดู นะครับ มาดูช่วงล่างนิดนึง ดูดีนะ นี่นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะ มีเหมือนกันนะครับ มา อ๋อ ฝั่งซ้ายฟิล์มก็แหว่งๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ตามนี้ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย ซันโค้ดซันอะไรสักอย่างเนาะ มีเหมือนกันนะ มา mark อยู่ครบนะครับ mark อยู่ครบเหมือนกันนะครับ ประตูฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งไม่เคยถอดเช่นกันนะครับสติกเกอร์อะไรอยู่เหมือนกันนะเดิมคันนี้เดิมๆเลยสวยนะ แซมบอกเลยคันนี้สวย นะครับ มาต่อมาดูอีกคันหนึ่ง ปี 16 เหมือนกันนะครับ คันนี้เลขไมล์ 239,000 กิโลเมตรนะแต่ว่าคันเนี้ยกันชนหน้าจริงๆมันต้องเป็นสีดำนะคางดำแต่ว่าทำสีมาแล้วนะครับแล้วก็ที่แซมเช็คคันนี้ ฝากระโปรงหน้ามีการขยับของน็อตนะ น็อตขยับมาดู น็อตขยับนะครับน็อตขยับนะฝากระโปรงหน้าคันนี้นะแต่ที่เหลือก็สวยนะครับแล้วก็แก้มซ้ายเห็นไหมไม่มี สติกเกอร์ใสๆละเนี่ยคันนี้ก็ขยับ เช็คดูเห็นไหมหัวน็อตชัดเจน นะครับ คานเคิร์นเหมือนเดิมคานเดิม นะครับ ไม่มีอะไร นะครับ ด้านขวาก็ทำสีมานะครับเนี่ยดู แต่ว่าฝาเดิมอยู่ นะฝาเดิมนะครับฝาเดิมๆอยู่นะครับ ฝาของโตโยต้า อะไรเดิมๆอยู่เหมือนกันนะครับ นะ ยางคันนี้ยางปี 2021 นะครับ นี่นะยางปี 2021 นะ ประมาณนี้เหมือนกันนะครับเบาะก็ ลักษณะเหมือนคันเมื่อสักครู่นี้ครับลุยๆนะครับผม แต่แก้มเดิมนะทำสีแต่แก้มเดิมนะครับแล้วก็ รอยอาร์คอะไรต่างๆก็มีเหมือนกันไม่เกิดอุบัติเหตุด้านข้างนะครับต้องบอกก่อนนะ เนี่ยเห็นไหม สติกเกอร์ไม่มีสีพ่นแลบ ประตูแคป ไม่เคยถอดนะครับ สวยภายในก็เหมือนกันเนาะเลขไมล์ก่อน 239,000 ตีไป 240,000 นะครับ ก็ประมาณนี้เหมือนกันเกียร์เดินหน้า5 สปีดเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะมีเหมือนกันนะ เห็นไหมเนี่ยก็มีเหมือนกัน สวยนะครับมา ต่อด้านท้ายก็ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับก็ มี ตัดหมอกหลังเช่นกันเห็นไหมอันนี้คือตัดหมอกหลังอันนี้คือ ไฟถอยนะครับ อึ๊บมา ด้านท้าย ก็เดี๋ยวทำดูก่อน เดิมเดิมเหมือนกันนะครับเดิมเดิมเหมือนกัน 4R ข้างล่างนะครับ สวยงามนี่นะครับ เหมือนกันนะ อึ๊บ เป็นแต่ดินแดงๆนะไม่ใช่สนิมนะครับดินแดงๆนะครับ สวยๆนะสวยๆ นะครับ แก้มซ้ายขยับนะครับเนี่ยเห็นไหมหัวน็อตเห็นไหมแก้มซ้ายขยับแต่ว่าไม่ได้เข้าในส่วนของห้องโดยสารนะเห็นไหม นี่นะ เนี่ยประตูเหมือนกันประตูนะครับสติกเกอร์อะไรอยู่ นะครับ โอเคนะก็ คันนี้เดี๋ยวแซมแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคันนี้ ฝากระโปรง คันนี้นะ5876ฝากระโปรงคันนี้ ขยับ แล้วก็แก้มซ้าย หน้าซ้ายขยับ นะครับแค่นี้ นะครับผมไม่ 239,000 ปี16ส่วนคันนี้5872เดิมทั้งลำนะครับเลขไมล์ 228,000ถ้าให้แซมแนะนำก็ คันนี้เลย5872คันนี้ นะสวยๆบอกเลยว่าสวยกว่า นะครับส่วนเรื่องราคานะรออีกนิดนึงนะแซมคาดการณ์ว่าราคา 233,900ไม่น่าเกินจากนี้นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่คาดการณ์นะครับผมก็เดี๋ยวแซมจะโพสต์คลิปก่อนนะครับใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 086-354-3692 นะครับผมนะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม2คันนี้ก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแซมส่งรูปให้นะครับผม2คันนี้จอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับผมใครอยากมาดูรถนัดหมายแซมล่วงหน้าก่อน1วันนะครับผมโอเคคลิปนี้ไปแล้วทุกคน ฝากไว้ด้วยนะครับ2คันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ